ครับ กลับมาติดตามรับชมรายการป้องปากอยากเล่ากันต่อนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูถึงบรรยากาศที่พี่กุ้งเกริ่นไปเมื่อต้นรายการ
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของการลงทะเบียน
มาดูเรื่องของการที่ใครจะไปมีซิมเป็นของตัวเอง หรือว่าอาจจะมีซิมที่ 2 ก็ได้ เพราะว่าบางทีน่ะคนเราไม่จำเป็นต้องมีเบอร์เดียวก็ได้ มี 2 เบอร์ก็ได้ แต่ใจเดียวแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยเรื่องของการที่จะมีซิม ใครที่ไปซื้อซิมการ์ดแล้วเชื่อว่าต้องมีการลงทะเบียน แล้วก็ต้องถ่ายภาพแน่นอน แต่ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ เพราะว่ามันมีรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาอีกค่ะ เพราะว่าทั้งแบบเติมเงินแล้วก็แบบรายเดือนนะคะ เขาจะมีการให้ลงทะเบียนซิมก่อน เพื่อที่จะป้องกันการโจรกรรมข้อมูลส่วนบุคคล เริ่มตั้งแต่ 18 สิงหาคมเป็นต้นไปแล้วนะคะ โดยนายอนุกูล พฤกษานุศักดิ์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ท่านบอกว่าตอนนี้ทางรัฐบาลโดยสำนักงาน กสทช. ได้ออกมาตรการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลทันที ด้วยการนำเทคโนโลยี Liveness Detection นะคะ ตรวจสอบตัวตนแบบเรียลไทม์ในขั้นตอนการลงทะเบียนซิมการ์ด เพื่อป้องกันการสวมรอย ลดความเสี่ยงจากการฉ้อโกง และก็การโจรกรรมข้อมูลส่วนบุคคล โดยมาตรการนี้ก็ครอบคลุมผู้ใช้บริการรายใหม่ หมายถึงว่าทั้งระบบเติมเงิน แล้วก็รายเดือนด้วย แล้วก็ผู้ใช้เดิมที่เปลี่ยนซิมแต่ใช้หมายเลขเดิม เริ่มใช้งาน 18 สิงหาคม 2568 ก็คือหมายความว่าใครที่มีซิมอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็อยากจะไปเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนอะไร แต่คือซิมเดิม เขาเรียกว่าอะไร
เปลี่ยนซิม
เบอร์เดิม เบอร์เดิม แต่แค่เปลี่ยนซิมอะไร ก็จะมีการสแกนใบหน้าด้วยนะคะ
ครับ ก็เพื่อเป็นการนี่แหละครับ ป้องกันการสวมรอย ลดความเสี่ยงจากการฉ้อโกง เพราะว่าช่วงนี้มิจฉาชีพมันเก่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้เองครับ นายอนุกูลท่านได้บอกว่านะครับ ผู้ใช้บริการก็สามารถลงทะเบียนและก็ยืนยันตัวตนด้วยตนเองนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันของผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือ ศูนย์บริการนะครับ รวมถึงร้านค้าตัวแทนจำหน่าย และร้านค้าย่อยทั่วประเทศ โดยให้นะครับบริการต้องเก็บข้อมูลอย่างปลอดภัยสูงสุด ตามข้อกำหนดของ กสทช. สำนักงาน กสทช. และ พรบ.คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พ.ศ. 2562 โดยการนำเอกสารครับในการลงทะเบียนให้ใช้ฉบับจริงที่ยังไม่หมดอายุ แบ่งตามกลุ่มผู้ใช้บริการดังนี้นะครับ บุคคลสัญชาติไทย บัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริง บุคคลที่ไม่มีสัญชาติ หนังสือเดินทาง พาสปอร์ตนะครับ ฉบับจริง กรณีนิติบุคคลก็เป็นหนังสือรับรองนิติบุคคล และเอกสารแสดงตัวตนนะครับของผู้ที่มีอำนาจนั่นเองครับ
ค่ะ ก็คือเพื่อที่จะป้องกันการถูกโจรกรรมเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลนั่นแหละนะคะ ก็จะมีความละเอียดรอบคอบมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ สำหรับเทคโนโลยี Liveness Detection นะคะ เป็นเทคโนโลยีตรวจสอบว่าผู้ยืนยันตัวตนเป็นบุคคลจริง ไม่ใช่แค่ภาพถ่ายหรือว่าวิดีโอ หรือว่าหน้ากากแบบ 3 มิติ โดยระบบสแกนใบหน้าจะขอให้ผู้ใช้เนี่ย กระพริบตานะคะ เหมือนที่เราจะสแกนจ่ายเงินนั่นแหละ
ครับ
สแกนที่ธนาคารนะคะ กระพริบตาเสร็จแล้วหรือว่าให้หยุดนิ่ง คล้ายกับการยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันของธนาคาร ซึ่งต่างจากวิธีเดิมที่เพียงแค่ถ่ายภาพก็สามารถลงทะเบียนได้แล้วนะคะ ก็จะทำให้มิจฉาชีพใช้ภาพหรือว่าวิดีโออื่นมาสวมรอยนี่มันก็จะยากขึ้นนั่นเอง เพราะว่าถ้าแค่เป็นภาพนิ่งเนี่ย มันก็อาจจะสวมรอยกันได้ แต่ถ้ามีการกระพริบตาบ้าง อ้าปากบ้าง หรือว่าให้ทำเอียงหน้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะ เขาเรียกว่า
จับรายละเอียดได้เยอะขึ้น
เอา generate เขาเรียกเอาไป generate ยากขึ้น อะไรประมาณ เอาไปสวมรอยยากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความมิดชิดขึ้นมานะ เรื่องของข้อมูลส่วนบุคคล
คือว่าง่าย ของเรา คือนำเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ในระบบเปิดซิมการ์ดให้มีความรัดกุมมากยิ่งขึ้น ให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าเพื่อเป็นประโยชน์ต่อคนใช้บริการนั่นเองนะครับ